ปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมา วี เอส ไดมอนด์ ฟู้ด ไฟเชฟ แอร์ฟอร์ซ ศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพ เอสโคล่า วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ แปด หรือสัปดาห์แรกของเลข สอง แข่งขันกันที่ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์เดอะมอลล์บางกะปิกรุงเทพมหานคร โดยวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการแข่งขันในวันแรก ซึ่งมีเกมการแข่งขัน สาม คู่ในเวลา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา เกมคู่แรกเป็นการแข่งขันในประเภททีมชายปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมาทีมอันดับ หก ที่ชนะ สาม แพ้ สี่ ในชุดเขียวลงสนามพบกับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์ซทีมรองจ่าฝูงที่ชนะ หก แพ้ หนึ่ง ในชุดแดง โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าเป็นทีมนักตบหนุ่มไดมอนด์ฟู้ดที่ยังคงเล่นได้อย่างแข็งแกร่งไล่ตบเอาชนะไปได้แบบขาดลอย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบหก เก็บเพิ่มอีก สาม คะแนนทำให้มี ยี่สิบ แต้มยังคงรั้งรองจ่าฝูงต่อไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคมนี้จะมีการแข่งขัน สาม คู่ดังนี้ สิบสอง นาฬิกา ทีมหญิง ขอนแก่นสตาร์วีซีพบนครราชสีมาหุ้ยหวางคิวมินซีวีซี สิบห้า นาฬิกา ทีมชาย นครราชสีมาหุ้ยหวางคิวมินซีวีซีพบเกาะกูดคาบาน่าเอ็มโปรพลัสเดอร์แมนไทยแลนด์ สิบแปด นาฬิกา ทีมหญิง ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์ซพบ นครนนท์ โดยแฟนลูกยางสามารถรับชมเกมการแข่งขันกันได้แบบฟรีๆ ครบทุกคู่ตลอดทั้งฤดูกาลทางช่อง ทรู ดี วอลเลย์บอลผ่านแอปพลิเคชัน เว็บไซต์และกล่อง ทรู ดี ที วี ที่ ทรู ดี ที่นี่ที่เดียว